บทที่16แต่งงาน นางเที่ยงยังคงนั่งร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่คนเดียว ใจคอตื่นเต้นวุ่นวายจนบอกไม่ถูกเป็นเพราะอะไรนางก็ไม่ทราบได้ให้กลัวให้หวาดระแวงไปต่างๆรักแล้วก็แต่งงาน แล้วจะอย่างไรต่อไปหนอ อ้าวเป็นอะไรไปป้าเที่ยงร้องไห้ทำไมน่ะโดนเจ้าน้อยเล่นงานอะไรหรือจ๊ะ ทัดดาวออกมาจากห้องแลเห็นเข้าก็ร้องทักด้วยความตกใจ เปล่าค่ะคุณหนูแกพยายามเช็ดน้ำตาฝืนยิ้ม เปล่าแล้วร้องไห้ทำไมจ๊ะโธ่มีเรื่องอะไรก็ไม่บอก เจ้าน้อยคงดุเอาละสิ แหมเนี่ยคนอะไรใจร้าย ดุคนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่เห็นไหมคนใจร้ายอย่างนี้แล้วจะให้ฉันมีน้ำใจอย่างง้นอย่างนี้ได้อย่างไรกันจริงๆนะป้าเที่ยงฉันละเกลียดเกลียด ทัดดาวกล่าวอย่างเจ็บแค้นแทน เธอไม่ได้ว่าอะไรอีฉันหรอกค่ะคุณหนู นางเที่ยงตอบ อีอย่ามาปิดฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอกไม่งั้นป้าเที่ยงจะมานั่งร้องไห้ทำไมกันล่ะ จริงๆค่ะจริงๆนะคะคนเลี้ยงฝืนหัวเราะ งั้นป้าเที่ยงร้องไห้ทำไมล่ะจ๊ะ เธอคาดคั้นจะเอาความจริงให้ได้ ไม่ได้ร้องแล้วนี่ค่ะหายแล้วค่ะเที่ยงตอบแย่ๆหายแล้วก็ต้องเล่าเอ้าอะไรกันพูดแค่นี้ก็หน้าแดงด้วยแปลกจริง ทัดดาวกระพริบตาถี่ด้วยสงสัยในกริยาของแม่เที่ยง เจ้าค่ะเจ้าทำเรื่อง ทำอะไร เขาจะชูกับป้าเที่ยงเหรอนี่ ฮะป้าเที่ยงโธ่กำเวรนะคนเรา เดาส่ง เปล่าเปล่าค่ะคุณหนูตายจริงทำไมถึงเดาอย่างนั้นล่ะคะ นางเที่ยงรีบขานปากคอสั่น อ้าวก็พูดถึงเจ้าน้อยแล้วหน้าแดงนี่นึกถึงไปว่าอะไรอะไรกันมานะสิจ๊ะเธอว่า โถเอ้ยกำเวรเปล่าหรอกคือว่า นางเที่ยงอ้ำอึ้ง เจ้าขอความรักป้าเที่ยงหญิงสาวต่อให้เลยโดนหยิก นี่แน่ขอหยิกคุณหนูเสียหน่อยอย่าหนีสิคะคนเก่งพูดอะไรเลอะเทอะเจ้าเธอไม่ซุ่มซ่ามหรอกค่ะเจ้าแสงคำคุณเต็มดวงวิเศษกว่าเที่ยงหลายพันเท่าเธอยังไม่สนใจอะไรกับเที่ยงเล่าแม่คุณแม่ทูลหัวของเที่ยง จะไปรู้เหรอจ๊ะเห็นอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหญิงสาวหัวเราะ เธอจะบังคับให้อีฉันไปอำเภอพรุ่งนี้เช้าเจ้าค่ะ ไปทำไมจ๊ะ ไปจดทะเบียนแต่งงานค่ะ โรแหมฉันดีใจด้วยจังป้าเที่ยงนี่มีโชคนะทัดดาวตบมือดีใจ คุณหนูแล้วก็อะไรไม่ทราบสิคะ คุณหนูคิดว่าอีฉันจะจดทะเบียนกับใครคะ เที่ยงสงสัย อ้าว พูดถึงเจ้าก็ต้องจดกับเจ้านะสิ จะมีใคร ทัดดาวตอบหน้าเงา โอ้ย เหาจะขึ้นหัวอีฉันค่ะ เธอบังคับให้จดกับพ่อบางค่ะ แม่เที่ยงรีบแก้ความเข้าใจ เหรอ ไหมล่ะ ฉันคิดแล้วทีเดียว ได้ทีจะโม้ก็เลยสำทับเสียเลย อย่าโม้ค่ะ อย่าโม้ คุณหนูเดาเอาว่าอีฉันกับเจ้าไงคะ เที่ยงตอบว่า ฉันแกล้งล้อเล่นต่างหากล่ะ เห็นไหม เจ้าน่ะฉลาดมากนะจ๊ะ ทำไมป้าเที่ยงถึงยอมแพ้ละจ๊ะ ทัดดาวหัวเราะชอบใจ ก็เล่นบังคับกันนี่คะ เที่ยงคอนให้อย่างแสนงอน แต่คงมีเหตุผลนะจ๊ะ ค่ะ เหตุผลนี้สิคะ ทำให้อีฉันต้องยอมตกลง เจ้าน่ะ ยอดฉลาดแท้ๆ ทัดดาวชมอย่างลืมตัว ค่ะ เกลียดนะคะ อย่าลืม นางเที่ยงเตือนประชดประชด อ๋อ ไม่ลืมหรอกป้า ไม่ต้องเตือนฉันหรอก ฉันรู้ดี ฉันไม่ลืมตัวแม้แต่ขณะเดียว ฉันรู้นี่นาว่าขืนเผลอเมื่อไหร่เป็นเสร็จ เธอแกล้งพูดค้างๆ หาเรื่องให้นางเที่ยงตาโต เสร็จอะไรคะ คุณหนู นางเที่ยงรีบถามทันควัน ก็จบเห่ไงล่ะ โดนเขาจับได้ เราก็แพ้นะสิป้า แหม พูดแค่นี้ไม่เข้าใจไปได้นี่ เธอหัวเราะชอบใจที่ยั่วคนเลี้ยงได้อีก อ๋อ ค่ะ นางเที่ยงถึงบางอ้อ แกเช็ดหน้าเช็ดตาให้เรียบร้อย ไหน ป้าเล่าให้ฟังหน่อยสิ เจ้าอ่ะ บังคับวิธีไหนกันนะ เธอถาม เธอเรียกไปถามว่า นี่ แม่เที่ยง เราชอบกับบาง เขามานานแล้วไม่ใช่หรือ เที่ยงเล่า แล้วป้าตอบว่าไงจ๊ะ อีฉันก็รับสิคะ ถูกต้อง ถ้าปฏิเสธแล้วไม่ถูก เธอสนับสนุน ทำตนเป็นแม่แก่ แล้วก็บอกว่า ชอบกันล่ะ พรุ่งนี้ไปอำเภอ ไปจดทะเบียนแต่งงาน ป้าว่าไงล่ะ ฉันเดาว่าป้าต้องปฏิเสธ ก็แน่แล้วสิคะ ใครจะไปยอม อีฉันว่าธุระคุณหนูยังไม่เสร็จ ยังแต่งไม่ได้ เที่ยงตอบ แล้วไงล่ะป้า ซักกระฉัน จนเที่ยงตอบแทบไม่ทัน เธอก็ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเรื่องคุณหนู เธอจะอุปการะเอง ให้อีฉันไปแต่งงานก่อน เมื่อไปอยู่สวนจะได้ไม่น่าเกลียด ก็ถูกนะจ๊ะ ก็ถูกนะสิคะ อีฉันถึงต้องแพ้ แต่แพ้อย่างเนี้ย มีชัยนี่นา เป็นการแพ้ที่มีความสุขสดชื่น เออ งั้นเมื่อกี้ร้องไห้เพราะความสุขใจละสิจ๊ะ โถเอ้ย ทำเอาฉันตกใจ แหม ฉันดีใจด้วยนะป้า ดีใจจริงๆ ป้าจะได้มีความสุขเต็มที่สักที ฉันเป็นลูกตุ้มถ่วงอยู่นานแล้วนี่นะ เปล่าค่ะคุณไม่ได้เป็นลูกตุ้มหรอกค่ะแต่คุณหนูคะอีฉันเป็นห่วงคุณหนูเหลือเกิน เที่ยงกล่าวอย่างเป็นห่วง เอาอีกแล้วป้าเที่ยงเราก็ดูถูกฉันเสียจริงๆเห็นฉันเป็นยังไงนะฉันช่วยตัวเองได้น่ะไม่ต้องกลัวโธ่ก็บอกแล้วว่าฉันมีของป้องกันตัวอยู่ หญิงสาวยังอวดอ้างความสามารถ โอ้ยอย่ามาพูดเลยค่ะปืนกระบอกเท่าขี้ตาแมวจะไปป้องกันตัวอะไรได้เวลาตื่นก็ได้สิพอจะชะงักเขาได้บ้างเวลาหลับเวลาเผลอละคะ นางเที่ยงพูดลึกซึ้ง แล้วก็รู้เองแหละจ้ะ ทัดดาวตอบแก้มแดงเรื่อ รู้เมื่อมันสายเกินไปก็ไม่ทันการ เอาเถอะนาเชื่อมือคุณหนูเถอะนา หญิงสาวตอบ ค่ะไม่เชื่อก็ถึงคราวจำเป็นแล้วล่ะค่ะเที่ยงยอมแพ้ตามเคย เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นทั้งทัดดาวและนางเที่ยงต่างก็ตื่นแต่เช้ารีบแต่งกายไว้รอเรียบร้อยคอยเวลายอดขวัญตื่นสายหน่อยเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็ออกมาจากห้องพักมาตรงมาที่เด็กรุ่นคะนองที่ปลอมเป็นชายเอามือตบบ่าเป็นเชิงทักทายป๊าบใหญ่ ทัดดาวสะดุ้งร้อนซ่าไปทั่วกายแต่พยายามบังคับใจให้เป็นปกติ เจ้าหนูรู้ไหมว่าวันนี้เราต้องไปอำเภอ ชายหนุ่มถามยังไม่ลดมือจากบ่า ทราบฮะ เธอตอบพลางขยับกายเพื่อจะให้พ้นจากการก่อกลุ่มของชายหนุ่ม ดีแล้วเตรียมตัวไว้นะเรากะจะถึงอำเภอสัก 2:30 แล้วก็จะดีเพราะจะได้ไม่ค่อยมีคน เขาตอบพลางรั้งตัวเข้ามากอดไว้อย่างเอ็นดู ครับ ทัดดาวชักใจไม่ดีพยายามปลีกตัวออกมาแต่ไม่สำเร็จ นี่เมื่อวานเป็นไงไปหายแล้วเลิกที่ปวดท้องน่ะ เขาถามด้วยความเป็นห่วง หายแล้ว ขอบพระคุณครับ เด็กรุ่นตอบตัวชักจะสั่นเทาสั่นเทาขึ้นมา ไม่ต้องขอบใจหรอกเรื่องธรรมดาอย่าแก่มารยาทให้มากนักเลย นี่จะหนีไปไหนล่ะแหมผมแกนุ่มนิ่มดีจริงพูดพร้อมกับลูบผมเด็กหนุ่มปลอมเล่น ขอบพระคุณจริงๆนี้ฮะ ที่เจ้ากรุณาเป็นห่วง เสียงชักจะสั่นเครือด้วยความประหม่า เอ๊ะคนอยู่ด้วยกันใครเจ็บใครไข้มันก็ต้องไถ่ถามกันบ้างเป็นธรรมดา จะให้ฉันใจจืดเหรอเราก็ ชายหนุ่มหัวเราะชอบใจ กับรัดร่างเด็กหนุ่มแน่นขึ้นอีกไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งใจจะขาดตายเสียให้ได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรนี่ฮะ ผมเพียงแต่ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ทัดดาวแข็งใจตอบ ใจคอวาบวูบชอบกล เอาเถอะ ถ้าหากรู้จักขอบใจแล้วก็ขออย่างเดียว อย่าดื้ออย่ารั้น แล้วก็อย่าเถียงเป็นพอ อย่างอื่นไม่ต้องหรอก เขาสั่งสอนเบาๆ ฮะ ทีเนี้ยผมจะไม่ดื้อไม่เถียง เธอรับคำ เออ ดี นี่เราเห็นของที่ฉันซื้อมาให้หรือยังฮึ เขาถามพร้อมกับเอาคางวางบนศีรษะหญิงสาวผู้ปลอมเป็นชายมา อ๋อป้าเที่ยงเอาเข้าไปเก็บในห้องนะหรือฮะ เห็นแล้วฮะ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้ง กำเวรเหลือเกิน ใจคอเทพเจ้านะ ช่างแกล้งทรมานกันเหลือเกิน เกือบจะหายใจไม่ออกแล้วสิ เธอแกล้งทรุดกายลงนั่ง กราบงามสามรา เพื่อให้พ้นจากแขนและคางของเขา แหม ไอ้กราบของแกนี่มันเหมือนนักมวยไหว้ครูจริงแฮะ พอแล้วพอแล้ว อย่าให้มันครบสามราหน่อยเลย หนเดียวก็พอถมเถไปแล้ว ชายหนุ่มสอน หัวเราะหัวเราะด้วยความเอ็นดู ผมกราบไม่เป็นนี่ฮะ เธอตอบ ก็ไม่กราบเสียก็สิ้นเรื่อง เขาว่า ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะกลายเป็นคนมือแข็งไปฮะ อ๋อ ดีละพ่อดี นี่ พรุ่งนี้เราจะไปเมืองนนท์แล้วนะ เตรียมตัวได้แล้ว ฮะ บ้านนั้นน่ะเขามีคนใช้เพียง2คน ซึ่งต่างก็เกือบแก่ไปบ้านแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหากเราไปด้วย บางทีเราก็จะต้องทำงานหนักหน่อยนะ ไม่เป็นไรไม่ได้ฮะ ผมทนได้ทุกอย่าง เธอสัญญา ดีมาก ความอดทนและความเพียรเท่านั้น จะพาให้คนเราประสบความสำเร็จ ยอดขวัญสอน ครับ ผมจะอดทนและพยายามจนที่สุด เมื่อเสร็จเรียบร้อยกันทุกคน เจ้าหนุ่มก็พาขึ้นรถรับจ้างไปที่อำเภอ ครั้นถึงที่แม่เที่ยงกับอิดเอื้อน ลงสิแม่เที่ยง ถึงอำเภอแล้วนี่ บางช่วยแม่เที่ยงหน่อย เจ้าหนูนะผมเผ้ารุงรังเหลือเกิน ไม่ได้หวีมาหรือไง ยอดขวัญเรียกแม่เที่ยง แล้วติเจ้าหนูสุทัศน์ ลมมันตีฮะ เด็กรุ่นตอบ ความจริงแล้วเธอแกล้งขยี้ให้มันหมดรูปหมดทรงต่างหาก ลมตีก็ไม่ยุ่งมากอย่างนี้หรอก ไปขึ้นอำเภอ เขาสั่ง จะให้ผมไปเป็นพยานเขาเหรอฮะ เด็กปลอมถามหน้าเหลอ เออใช่ บางไปกับแม่เที่ยง เขาขึ้นไปแล้วล่ะ ยอดขวัญตอบ ก็ผมยังเด็กอยู่ ยังมีปัญหาไม่ยอมขึ้นอำเภอ เด็กก็ใช้ได้ เขาตอบฉุดข้อมือลากตัวหลุนๆขึ้นไปบนอำเภอ สักครู่ใหญ่ก็เสร็จเรื่องลงมาหารถแท็กซี่นั่ง แม่เที่ยงกับบางนั่นน่ะเราไปหาข้าวกันกินก่อนนะฉันจะเลี้ยงเดี๋ยวจะมีแจกของขวัญนิดหน่อย ยอดขวัญบอก ขอบพระคุณเจ้ามากค่ะ นางเที่ยงก้มลงไหว้ ไม่เป็นไรเรื่องเล็กเจ้าหนูอยากกินอะไรบอกสิเขาหันมาถามเด็กคู่ใจ ผมไม่ใช่ตัวบ่าวสาวนี่ฮะ ต้องถามตัวบ่าวสาวเขาถึงจะถูกฮะ เราน่ะเป็นเด็กเขาให้โอกาสก่อนคนอื่นว่ะ ชายหนุ่มว่า งั้นเหรอฮะ ผมอยากรับประทานส้มตำไก่ย่างฮะ ตอบหน้าตาเฉย อ๋อนั่นหรืออาหารชอบไม่ใช่สำหรับงานเลี้ยงอย่างนี้เลย ไอ้อย่างนั้นน่ะอยากกินเมื่อไหร่ก็ไปได้ไม่ต้องในโอกาสพิเศษหรอกอีกอย่างหนึ่งจะออกให้ อีกอย่างหนึ่งออกจะให้โทษมากกว่าคุณประโยชน์เพราะต้องทำให้ ไส้กระเพาะอาหารพิการเปล่าๆเขาตอบ นานาจิตตัง ทัดดาวตอบเสียงอ่อยๆยอดขวัญหัวเราะ หน่อยแน่แก่สุภาษิตซะด้วย ถ้าเช่นนั้นเจ้าเป็นผู้บงการ มาก่อนดีกว่าว่าจะรับประทานอะไรที่ไหนเพราะชำนาญในทางนี้อยู่แล้ว เด็กสาวในรูปร่างเด็กหนุ่มกล่าว ได้งั้นก็ไปกินร้านเจ๊ก ยอดขวัญตัดสิน ฮะ ป้าเที่ยงฮะไปเถอะฉันจะหิวขึ้นมาตะหงิดตะหงิดแล้วล่ะอยากจะฉลองวันสำคัญของป้าเที่ยงให้เต็มที่เลย ทัดดาวตกลง ยอดขวัญพาพรรคพวกไปกินอาหารที่ร้านมีชื่อแห่งหนึ่ง เมื่ออิ่มกันทุกคนเขาชำระแล้วก็กล่าว เอาล่ะอิ่มกันทุกคนแล้วเราเดินทางไปเยาวราชต่อ ชายหนุ่มนำทาง ไปทำไมฮะ มีปัญหาขึ้นมาทีเดียวทัดดาวถามพลางเดินตามต้อยๆ ไปหาของขวัญไงล่ะจะให้แม่เที่ยงนายบางและเราเลือกเอาจะซื้ออะไรก็ซื้ออยากได้อะไรก็เลือกเอา นายบางนาฬิกาเรือนหนึ่งเป็นไงแม่เที่ยงสายสร้อยสักสายหนึ่ง เราละนะ ดูเอาจะเอาสายสร้อยหรือนาฬิกาหรืออะไรแหวนสักวงเอาไหม เขาถาม ทำไมเจ้าจะต้องให้ผมด้วยล่ะฮะ ผมไม่ใช่อะไรด้วยสักหน่อย ก็เราเป็นแขกในงานนี้ เอาสายสร้อยหนักสัก3 บาทไหมล่ะแล้วจะให้พาห้อยสักองค์เป็นไงหรือนาฬิกาปากกาหมึกซึม ขอคิดเป็นเงินสดได้ไหมฮะ ทัดดาวถาม ฮะ ไม่ได้สิ ไอเรานี่มันร้ายนะ ให้ของจะเอาเงิน เลือกเอา อ้าว แม่เที่ยง เลือกได้แล้วเหรอ เอาอะไรน่ะ อีฉันขอประทานสร้อยคอหนักบาทเดียวเท่านั้นเจ้าค่ะ เอ๊ะ ทำไมน้อยนักล่ะ เอาฉันแถมสร้อยข้อมืออีกสาย บาทหนึ่งเท่ากัน ยอดขวัญว่า จะรบกวนเจ้ามากเกินไปนะคะ เที่ยงเกรงใจ เฮ้ย เรื่องเล็ก เลือกเอาดูเถอะ บางได้นาฬิกาเหรอ ดีๆเอาไว้ดูเวลา ไอ้หนูล่ะ ผมอยากได้แหวนวงนั้นฮะ เธอชี้ด้วยชอบใจ แหวนนพเก้าเหรอ ฮะ จะเอาแหวน เป็นผู้ชาย เอาแหวนเพชร โธ่ ถังเอ้ย ยอดขวัญ หัวเราะชอบใจ อ๋อ เปล่าฮะ เจ้า แหวนปลอกมีดต่างหากแล้วฮะ เจ้า ไม่ใช่แหวนนพเก้าฮะ ทัดดาวรู้สึกตัวรีบเปลี่ยนด้วยปฏิภาณ อ๋อ งั้นเหรอ แต่ฉันเห็นเราชี้แหวนนพเก้านี่นา ตายละ ถ้าเอาแหวนนพเก้าแล้วก็แย่เลยเรา เขาบ่น ทำไมเหรอฮะ ผู้ชายเขาไม่ชอบหรอก เพชรหรือทอง อะไรฮะ คนเขารอบค้ากันบ่อยๆ ผู้ชายทั้งนั้น นอกเรื่องแล้วล่ะเรา ฉันพูดถึงผู้ชายทั่วๆไป เอาถ้าอยากได้แหวนปลอกมีดก็เอา เจ้าล่ะฮะ เจ้าซื้ออะไรฮะ เธอถาม ฉันไม่ซื้อหรอก ไม่ได้สิฮะ นะ ให้คนอื่นเขาซื้อของที่ระลึก แต่เจ้าไม่เอาได้หรือฮะ งั้นผมก็รับไม่ลง เธอว่า งั้นเหรอ อ้าว งั้นก็ซื้อได้ก็ได้ ยอดขวัญตกลง เจ้าซื้ออะไรฮะ สายสร้อยเส้นหนึ่ง แล้วก็ตลับพระหนึ่งตลับ ดีฮะ เธอชอบใจ เออ ดีสิ มีอะไรที่ฉันทำ ฉันคิดแล้วจะไม่ดี เขายักคิ้วล้อเลียน ทัดดาวร้อนแก้มซูซ่า ช่างเป็นทีท่าที่มัดใจมากขึ้นทุกที แม้ผมนึกว่าผมจะคุยเป็นคนเดียวเสียอีก แซงพูดเป็นเล่นพลางความคิดของตนเสีย วะ ย้อนเหรอ เจ้าเนี่ย เอาใหญ่แล้ว ชายหนุ่มดุ ผมเปล่าฮะ อย่ามาแก้ตัวซะให้ยาก ฉันรู้ทันหรอกนะ เอาว่าไงให้เจ๊กข้อห่อของสิ ยอดขวัญสั่ง แต่เด็กหนุ่มอ้ำอึ้งลังเล ผมเปลี่ยนใจใหม่แล้วล่ะฮะ ทำไมล่ะ เขาถาม ไอ้เรานี่มันโลเลมากนะ ผมจะเอาสายสร้อยกับตลับพระอย่างเจ้าบ้างฮะ เธอตอบ งั้นเหรอ เขาอมยิ้ม แต่เอาราคาน้อยกว่าเจ้ามากๆฮะ คำตอบของสุทัศน์ทำให้ยอดขวัญหัวเราะ ทำไมถึงเปลี่ยนใจล่ะเรา เขาถาม ก็เป็นเด็กควรจะตามใจผู้ใหญ่จริงไหมฮะ เจ้าเป็นผู้ใหญ่ทราบดีว่าอะไรควรไม่ควร ผมจึงอยากทำตามอย่าง เด็กหนุ่มตอบแย่ๆ อ๋อ จีบเหรอ เปล่าฮะ ผมพูดจริงๆฮะ ผมเป็นเด็กอยู่ คิดอะไรก็ไม่ค่อยถูก สู้ตามอย่างไว้ไม่ได้ฮะ เด็กรุ่นประจบ ดี อย่างเงี้ยรู้จักอย่างนี้ก็ดีแล้วนะ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องซื้อใหม่ เส้นนี้เส้นที่ฉันซื้อนี่น่ะ ฉันซื้อไว้ให้เราเองนั่นแหละ เขาหัวเราะตอบ อ้าว ทัดดาวตกตะลึง ในใจให้อิ่มเอิบด้วยความรู้สึกพิเศษ ทำไมต้องตาโตด้วยล่ะ ก็เจ้าละฮะ ของฉันน่ะมีแล้ว นี่ไงล่ะ เนี่ย จะซื้อให้เรา ขอบพระคุณอย่างยิ่งฮะ เจ๊กแหวนน่ะอัวไม่เอาแล้วนะ ทัดดาวหันไปบอกเจ๊ก อ้าว ทำไมล่ะ ไม่ต้องคืน เอาเท่าแก่คิดเงินเถอะ ทั้งหมดเนี้ยที่เลือกมาวางนี่น่ะ แหวนนั่นด้วย ยอดขวัญสั่ง แหวนไม่ต้องแล้วฮะ ไม่เป็นไร ฉันให้เราทั้งชุดนั่นแหละ ดีแล้ว เผื่อไงจะได้อวดเจ้าของบ้านที่จะไปอยู่นี่ว่า เราก็เป็นที่รักของฉันอยู่ ขอบคุณฮะ แต่ผมรู้สึกว่าจะเป็นการรบกวนมากเกินไป นั่นเป็นเรื่องที่ฉันจะตัดสิน ไม่ใช่เรื่องของแก รู้ไหม ฮะ ไอเรานี่ก็แปลกนะ ให้ของกลับมาทักท้วง ไม่อยากได้หรือไง ยอดขวัญว่า อยากได้นะอยากละครับ แต่ถ้าว่ามันเปลืองมากไปแล้ว และผมก็ได้แต่รบกวนเจ้า ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้เจ้าเลย อ๋อ นั่นเป็นเรื่องของฉันที่ฉันจะตัดสิน ไม่ใช่เราจะออกความเห็น เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ ไปเถอะ เจ้าหนู ไม่ละฮะ ผมจะเอาไว้ร้อยสายสร้อย ขืนใส่ เดี๋ยวจะเป็นสำรวยมากไปฮะ ตามใจ จบบทที่16